สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิพามาเบิ่งประเด็นเรื่องปัญหาติดเหลืองนะครับพี่น้อง คลิปของเราติดเหลือง โพสต์ปุ๊บ ก็เข้าไปเช็คปั๊บเลยนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ กดตรวจสอบ ถ้าขึ้นเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง เราต้องแก้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้เราต้องแก้นะครับ ฟังเบิ่งก่อนก็ได้ครับ
เฮ้ย คิดว่าเดินมาคนเดียวแล้วเท่เหรอวะ
อ๋อ เปล่า เราแค่มาซื้อของกินอยู่ตลาดอะ
แล้วจะไปไหนต่อเหรอครับ สุดหล่อ
แล้วสุดหล่ออะจะไปไหนอะ
เฮ้ย คิดว่าเดินมาคนเดียวแล้ว
โอเคนะครับ เราก็มาแก้ คิดว่าเดิน แล้วก็อนุมัตินะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อนุมัติบ่ได้ก็ลบหม่องนี้นำ มันจะเป็นจั่งซี้นะครับ ระบบเพิ่นนะครับ ก็ต้องเข้าใหม่ เนี่ยครับ แค่นี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็มารีเฟรชใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คเบิ่ง โอเคนะครับ สำหรับตัวนี้ก็บ่ติดเหลืองแล้วนะครับพี่น้อง